จากตรงนี้หายใจเข้า หายใจออก articulate down ระหว่างที่ทำอย่าให้เท้าแบะออกนะคะ ค่อยๆลงไปช้าๆ ทีละนิด ทีละนิดเป็นการยืดกระดูกสันหลังลงไปจนกระทั่งก้นกบติดถึงพื้น เอาใหม่ครั้งหนึ่งหายใจเข้า หายใจออก articulate up ขึ้นมา ยกค้างไว้ ต่อไปจะทำท่า marching นะคะ ให้ hip stabilize ไว้ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น table top หายใจออกวาง เข้ายกขาซ้ายขึ้น สะโพกอยู่นิ่งๆค่ะ ออกวาง น้ำหนักให้ลงที่หัวไหล่นะคะ แล้วก็ต้นแขนนะ แล้ววาง สุดท้ายค่ะ ข้างซ้าย จากนั้นวางลง ยกขาไว้ หายใจเข้า ไปยกสะโพกไว้ หายใจออก เหยียดขาออกไป เกร็งต้นขาด้านหลัง เกร็งก้น หายใจเข้ากลับเข้ามาเดี๋ยวนะแอนเก็บซี่โครงหายใจออกดันให้ keep neutral นะ หายใจเข้ากลับเข้ามา หายใจออก เหยียดอีก เกร็งก้น ดันออกไป สุดท้าย งอ และเหยียด แล้วกลับเข้ามา ค้างไว้ ยกขาขวาขึ้น ชี้ขึ้นไปบนเพดาน และเหยียดขาซ้ายไปสองครั้ง โดยที่ขาขวายังยกไว้อยู่ สะโพกนิ่งๆค่ะ และสุดท้าย แล้วงอเข่ากลับเข้ามา วางเท้าขวาลงที่เดิม ให้ส้นเท้าวางดีๆ และยกขาซ้ายขึ้นโดยที่สะโพกซ้ายไม่ตก และเหยียดขาขวาออกไปสองครั้ง หนึ่ง สอง กลับเข้ามา วางเท้าขวาซ้ายลง งอเข่า แล้วค่อยๆ articulate spine down ลงไป โอเค ดีมากค่ะ